กากแบบนี้เด็กผียังเสือกปากมา เทนฮากเข้ามาแทนที่โซชาวันนั้น ทีมที่ปากสุนัขเด็กผีที่ใครก็รู้จัก ฟอร์มอย่างกากเมื่อปาทิ้งไป ถูกเรือใบย่ำยีหัวใจอย่างนี้ ก็ปากหมาสิ้นดีมาตั้งกี่ปีกี่วัน ไอดอลเบอร์เจ็ดกลับมารอบสอง น้ำนองในตามัน เห็นผีโมกัน มึงนั้นมันบ้าเอง บ้าที่ไปล่อหง โดยที่มึงก็ควรจะรู้ว่าเด็กแมนยู มันไม่มีสมอง ปากหมากันอยู่อย่างนั้นปากหมาเขารู้ทั่วกันว่าทำไมพี่นั้นนับวันยิ่งกากกว่าใครเขา ปากหมาเหมือนกันทั้งนั้นแต่เด็กพี่ทำได้แค่เพียงมองแค่มอง มองเขาคว้าแชมป์กัน กากอย่างนี้แชมป์คงไม่มี อีกแล้ว ความหวังเพิดแพรวคงต้องมาลายจางหาย พี่คงหมดสิทธิ์จะเหมือนเดิม ต้องกลายเป็นม้าเงาเรื่องมันเศร้า ถูกเผาแล้วแมนยู บ้าที่ไปล่อหง โดยที่มึงนั้นควรจะรู้ว่าเด็กแมนยู มันไม่มีสมอง ปากหมากันอยู่อย่างนั้นปากหมาเขารู้ทั่วกันว่าทำไม พี่นั้นนับวันยิ่งกากว่าใครเขา ปากมาเหมือนกันทางนั้นแต่เด็กพี่ทำได้แค่เพียงมองแค่มอง มองเขาคว้าแชมป์กัน กากอย่างนี้แชมป์คงไม่มีอีกแล้ว ความหวังเพิดแผ่วคงต้องมาลายจางหาย พี่คงหมดสิทธิ์จะเหมือนเดิม ต้องกลายเป็นม้าเงาเรื่องมันเศร้า ถูกเผาอยู่ข้างเดียว พี่คงหมดสิทธิ์จะเหมือนเดิมเพราะกลายเป็นม้าเงาเรื่องมันเศร้า ถูกเผาแล้วแมนยู เคยกินปลาร้าทอดกันไหมเพื่อนๆ อย่างแซ่บเลยครับ ปลาร้าทอดนะครับ ฝีมือแม่ผมเอง เป็นคนที่กินปลาร้าทอดมาตั้งแต่เด็กนะครับ ชอบมาก กินกับพริกสดๆนะครับ สุดยอด ไม่มีอะไรจะอร่อยเท่าปลาร้าทอดครับ ในโลกนี้ สำหรับผมนะครับ ก็สวัสดี วัน พฤหัสนะครับวันนี้ก็ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ก็มีข่าวที่ สะเทือนขวัญกันเลยนะครับ มีการกราดยิงกันอีกแล้วนะครับ เลียนแบบตอนที่เทอร์มินอลนะครับอันนี้เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะ ครั้งนี้เป็นการกราดยิงเด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะโอ้โหแม่งยังโหดนะครับ ยิงตายไปประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้าศพนะครับแล้วก็ยิงครอบครัวตัวเองด้วยทั้งลูกเมีย ซึ่งก็เป็นอดีตตำรวจนะครับ ดาบเอ่อสิบตำรวจโท ปัญญาคำลาภ ไม่รู้ว่าข้างอะไรนะครับแต่เท่าที่อ่านดูในข่าวสารก็บอกว่าเป็นตำรวจที่นอกรีด โดนไล่ออกจากราชการ ด้วยข้อหาที่ค้ายาเสพติดแล้วก็ น่าจะมั่วสุม กินเหล้ากับมั่วสุมแล้วก็ทำให้ติดคุกนะครับติดคุกแล้วก็ออกมา ออกมาแล้วก็อาจจะมีอาวุธปืนนะครับเกิดอาการเครียดหรือเสพยาหรือคลั่งหรืออะไรสักอย่าง ก็ก่อเหตุที่ สุดสลดเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ เมื่อครั้งที่เทอร์มินอลผมก็สยองไปแล้วนะครับ ครั้งนั้นก็เกิดขึ้นที่โคราชนะครับ จริงๆผม เข้าใจนะ เข้าใจอ่า ว่ามัน เข้าใจความรู้สึกของ ผู้ที่ก่อเหตุนะครับ เพราะว่าผมครั้งหนึ่งก็ เคยอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ คิดจะทำอะไรบ้าๆเร็วๆแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ก็ผ่านมาได้ แต่ก็ไม่สนับสนุนนะครับมันรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กๆนะครับถ้าคุณคิดจะยิงคิดจะอะไรคุณก็น่าจะไป ทำต้นเหตุต้นสายปลายเหตุอาจจะเป็น คนที่ทำลายชีวิตคุณหรือว่า คนชั่วๆนักการเมืองชั่วๆนะครับ ดีกว่าจะมาทำร้ายกับเด็กมาลงกับเด็กนะครับก็ สลดหดหู่นะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องบอลกันดีกว่า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเอ่อ วีคนี้นะครับเป็นนัดที่สิบของฤดูกาลหลังจากที่เลื่อนเลื่อนนัดที่แปดนัดที่เก้าไปนะครับแล้วก็ เลื่อนนัดที่เจ็ดที่แปดสิแล้วก็มานัดที่เก้าของฤดูกาลนะครับ เพื่อที่นัดที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สิบนะนัดที่สิบของฤดูกาล ก็ แมนซิตี้ก็ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์นะ แม่งโหดจริงไอ้นี่ คิดว่าคงจะแชมป์ครับแมนซิตี้ไม่น่าจะพลาด แล้วก็น่าจะแชมป์ไปอีกหลายฤดูกาลเลย คงจะต้องเลิกหวังกับ ถ้วยลีกนะครับ ก็ พรีเมียร์ลีกก็คงจะผูกขาดครับสำหรับแมนซิตี้น่าจะอีกหลายฤดูกาลเลย ถ้าทีมต่างๆอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสเปอร์เชลซีอยากลุ้นถ้วยก็คงต้องไปลุ้นลุ้นถ้วยอื่นนะครับถ้วยเล็กถ้วยแบบ แบบซิตี้ไม่เอาอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเออร์ลิงฮาแลนด์แม่งโหดจริงหรือไม่ก็ภาวนาให้มันเจ็บบ้างอะไรบ้างนะ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำวันที่แปดตุลาคมนะครับวันเสาร์ที่แปดซึ่ง ผมก็จะไม่อยู่นะ ไม่ได้อยู่ดูหรอกเพราะว่าจะไปอบรมนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูด้วยว่าไปอบรมอะไรนะ ปลาร้าทอดนะเพื่อนๆนะ โคตรแซ่บเลย เสาร์ที่แปดตุลาคมครับ เวลาสามทุ่มนะครับคู่แรก นิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด เจ้าแตนอารวาสนะครับ เดอะบีเอ้ยน่าจะพึ่งนะเดอะบีเนี่ยพึ่งอารวาสนะ แต่นั้นมันวัตฟอร์ดนี่หว่ากูพลาดละ นิวคาสเซิลนะครับนัดที่แล้วก็โหดทีเดียวนะครับบุกไป ถล่มฟูลแลมสเละเทะเลยนะครับ ห้าหนึ่ง นัดนี้ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดราคาน่าจะมาที่ครึ่งควบหรืออาจจะหนึ่งเม็ดหรืออาจจะมีไหลไปแบบลูกควบหรือเปล่าถ้าฟอร์มแรงขนาดนี้ แต่บอลคู่แรก อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะ บอลรองแม่งส่วนมากจะเข้าถ้าแบบ ถ้าแบบเกรดเกรดห่างๆหน่อยเนี่ยบอลรองจะเข้านะ แต่ถ้าเกรดสูสีเนี่ยบอลต่อจะเข้าอันนี้น่าจะเกรดห่างหน่อยนะ เพราะว่า เจ้าสาริกาดงเนี่ย หลังจากที่ ถูกเทคโอเวอร์ด้วยมหาเศรษฐี ก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆจน ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้ อย่างสูสีแน่นอนฤดูกาลนี้ รับการมาเยือนของเอ่อการมาเยือน รับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ผมว่าลองดีกว่าครับ ไม่น่าจะ ชนะเกินหนึ่งลูกครับถ้าราคาหนึ่งลูก ก็น่าเสี่ยงลองเบรนท์ฟอร์ดได้อยู่ น่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกอ่ะครับ เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดกับนิวเนี่ย แต่ก่อนก็เคยอยู่ดิวิชั่นเดียวกันนะ นั่นนี่ก็เลย ให้ลองดีกว่านะครับ อืมแซ่บจริงวะ คู่ต่อมาครับสามทุ่มเหมือนกัน โอ้ week นี้ไม่มีคู่หกโมงเย็นนะ ไม่มีคู่หกโมงครึ่ง มีเตะสามทุ่มเลยนะ บอร์นมัธครับรับการมาเยือนของเลสเตอร์ เลสเตอร์ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่า นัดที่แล้วก็เปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปยับเยินเหมือนกันครับ สี่ศูนย์ จะไปเยือนบอร์นมัธนะครับซึ่งฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับหลังจากที่เสมอวิลล่ามาได้ คู่นี้ ราคาน่าจะมาที่เสมอหรือเลสเตอร์ต่อนิดๆนะ น่าใส่เจ้าบ้านครับ ถึงแม้ว่าเลสเตอร์จะฟื้นขึ้นมาบ้างแต่นัดนี้ผมคิดว่าไม่น่าถึงชนะนะ เพราะว่าต่างคนต่างต้องการแต้ม อย่างรุนแรงเลย ให้เสมอกันไปครับคู่นี้ คู่ต่อมาครับแมนซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้แมนซิตี้ฟอร์มร้อนแรงและก็คงจะแชมป์ค่อนข้างแน่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่ เออร์ลินฮาแลนด์นั้น กระดูกแข้งขาหักไปก่อนหรือไม่ก็รถคว่ำตายอะไรประมาณนี้ แมนซิตี้น่าจะแชมป์นะครับ รับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน กลายเป็นหมูสนามไปแล้วครับเซาท์แฮมป์ตัน นัดที่แล้วก็ ผมก็ใส่ไปเต็มตีนเลยนะเซาท์แฮมป์ตันนะ กะว่าชนะเอเวอร์ตันแน่นอนแม่งแพ้เฉยเลยสัตว์ เสียตังค์เลยคู่นี้ เชื่อว่าแมนซิตี้ น่าจะถล่มไปอีกนะครับราคาน่าจะมาถึงขนาดที่ว่า สองลูกครึ่งหรือสองลูกควบสามไปเลยอะคู่นี้ แล้วก็น่าจะมีสัก เจ็ดแปดศูนย์ น่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวเหมือนนัดที่ อ่อยให้แมนยูนะแมนซิตี้อะ นำแมนยู สี่ศูนย์ แล้วอ่อยให้ ให้เขายิงบ้างก็ยังชนะไป หกสาม นะ เชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะถล่มเซาท์แฮมป์ตันเละเทะครับผม คู่ต่อมาครับเชลซี รับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันคู่นี้เชลซีเริ่ม ฟอร์มเริ่ม ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับในลีกก็ชนะพาเลซไปได้แล้วก็ใน แชมเปี้ยนลีกก็เอาชนะมิลานไปได้แบบยับเยินเลย สามศูนย์ นะครับ โค้ชใหม่ก็คือเอ่อ ชื่ออะไรวะลืมละ โค้ชใหม่ของไบรตันครับย้ายมาจากไบรตันนะครับ คุมมาสามนัดแล้วก็ชนะไปสองแล้วนะครับตอนนี้ เชื่อว่าเชลซี น่าจะต่อประมาณลูกหนึ่งหรือลูกควบเจอกับวูฟก็ไม่ง่ายนะ วูฟนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ ยังเจองานหนักยังไม่เจอของเบาครับก็เลยทำให้ผลงานดูเหมือนจะยังไม่ดี คู่นี้ถ้าต่อเกินหนึ่งลูกเนี่ยใส่วูฟไปดีกว่าครับ กัดฟันลองนะ เชื่อว่า แมนซิตี้ยิงไม่ขาดหรอกครับ ในลีกนะครับน่าจะไปเอาดีทาง แชมเปี้ยนลีกอ่ะเพราะว่าในลีกมันแทบไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายนะแมนแมนเอเชลซีนะแมนซิตี้แม่งผูกขาดแน่นอนอยู่แล้ว คู่ต่อมาครับห้าทุ่มวันเสาร์ ไบรตันนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ ไบรตันเพิ่งทำเซอร์ไพรส์ด้วยการที่บุกไปเสมอลิเวอร์พูล สามสาม นะครับชนิดที่ว่า ช็อกตาตั้งเลยนะลิเวอร์พูลโดนนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับ แล้วก็กลับมาตีเสมอแล้วก็นำ สามสอง นึกว่าจะชนะแล้วไอ้เหี้ย มาโดนตีเสมออีกโอ้โห สามสาม ชิบหายซีดเลยกู เจอกับสเปอร์ที่ก็โดนถล่มมานะครับ ในพรีเมียร์ลีก โดนถล่มโดนอาร์เซนอลถล่มมา สามหนึ่ง โดนใบแดงไปด้วย แล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกก็ ทำได้แค่ เสมอกับ แฟรงก์เฟิร์ตนะ คู่นี้สเปอร์น่าจะต่อประมาณปอหรือครึ่งลูก แต่ก็ไม่ง่ายที่จะไปเยือนไบรตันนะ แต่ก็กัดฟันต่อไปครับคู่นี้ผมว่าสเปอร์มีดีพอที่จะชนะไบรตันได้ครับผม ให้ใส่สเปอร์ไปครับ มาถึงวันอาทิตย์ครับ เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองทุ่ม เวสต์แฮมรับการมาเยือนของฟูลแลม ฟูลแลมเพิ่งโดนนิวถล่มเละเลยนะครับ ในขณะที่เวสต์แฮมก็ ฟอร์มไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะครับ ทำได้แค่เสมอ กับอะไรวะนัดที่แล้ว เวสต์แฮมเสมออะไรวะลืมละบูฟเปล่า คู่นี้ผมคิดว่าราคาน่าจะมาที่เจ้าบ้านต่อประมาณครึ่งลูก แล้วก็ดีพอที่จะเวสต์แฮมของเดวิดมอยจะชนะฟูลแลมไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับหรืออาจจะ สองศูนย์ สองหนึ่ง ประมาณนี้ อีกคู่หนึ่งครับสองทุ่มวันอาทิตย์เหมือนกัน คริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ พาเลซนั้นฟอร์มสะดุดมาหลายนัดแล้ว นัดนี้น่าจะเอาละ เจอกับลีดเล่นในบ้านไม่ชนะก็ แย่เต็มทีนะครับน่าจะพาเลซน่าจะชนะไปได้คู่นี้นะครับต่อพาเลซไปครับ ราคาน่าจะมาประมาณครึ่งลูก สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นะ ต่อมานะ อาร์เซนอลนะครับจ่าฝูง รับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลคู่นี้ ราคาน่ามา มาที่เสมอนะ หรือไม่ก็อาจจะ ออกที่ถ้าทีมใดต่อนิดๆเนี่ย ให้ใส่ทีมนั้นไปเลยนะครับ เพราะมันสูสีถ้ามีราคาใครต่อคู่เนี้ยต่อไปเลยครับได้แน่นอน ถ้าลิเวอร์พูลมาเยือนแล้วต่อยิ่งน่าแทงลิเวอร์พูล แต่ถ้านอนเล่นในบ้านต่อลิเวอร์พูลก็ใส่นอนไปดีกว่าครับ ฟันธงว่าใครต่อใส่ทีมนั้นนะคู่เนี้ย ถ้าเสมอก็คงจะออกเสมอ ตีหนึ่งครับวันที่เก้าตุลาคมเอเวอร์ตัน รับการมาเยือนของแมนยู แมนยูนี่เพิ่งจะโดน เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ถล่มไปเรียกว่าขี้แตกขี้แตนเลยนะ หกลูกไอ้เหี้ย มีตีนเตะป่ะเนี่ย ทีมเหี้ยอะไรจ่อที่หาย ไปเยือนเอเวอร์ตันครับ เอเวอร์ตันฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว นัดที่แล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์ครับ บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน เชื่อว่า เอเวอร์ตันไม่แพ้ครับคนนี้ อาจจะมีเสมอ ครับผม ใส่เอเวอร์ตันไปครับ คู่สุดท้ายครับ Monday Night สิบตุลาคมหกห้า เวลาตีสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเจ้าป่า รับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับวิลล่าเพิ่งทำได้แค่เสมอบอร์นมัธมาแล้วก็ฟอเรสต์นี่ยิ่งแย่เลย โดนเลสเตอร์ถล่มมาขี้แตกขี้แตนเหมือนกันนะ สี่ศูนย์ ราคาน่าจะมาที่เสมอคู่นี้ หรือไม่วิลล่าต่อนิดๆเจิดก็คงต้องเก้าอี้ร้อนแล้วตอนนี้ ถ้าจะมีทีมชนะก็คงจะเป็นวิลล่านะครับแต่ก็อาจจะออกเสมอ ใส่วิลล่าไปครับครับผม ก็ทีเด็ดวันเสาร์ก็จะให้ อ่า บอร์นมัธนะสเปอร์ครับวันเสาร์เนี่ยบอร์นมัธกับสเปอร์เนี่ยมั่นใจมากเลยแมนซิตี้ด้วยอีกทีมนึงครับผม วันอาทิตย์เนี่ยครับ อ่า เวสต์แฮมน่าเล่นนะ เอเวอร์ตัน แล้วก็คริสตัลพาเลซนะครับ ส่วนคู่นั่นกับลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้ามีราคาใครไหลไปต่อเนี่ยใส่เลยนะครับ ชนะเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลอาจจะต่อด้วยนะ แล้วก็วันจันทร์ฟอเรสต์กับวิลล่าเนี่ยใส่วิลล่าไม่แพ้แน่นอนครับ เต็มที่ก็เสมอครับผม ก็จบการฟันธงไปนะครับ สำหรับศึกพรีเมียร์ลีก ก็ เดี๋ยวฝากเพลงด้วยนะครับ เพลง ปากหมานะครับ เด็กแมนยู แต่งให้เด็กแมนยูนะครับ แล้วก็เพลงอิจฉานะครับ ของเอ่อ สอนสอนศักดิ์สวนแก้วนะครับผม อยู่ในภาวะอารมณ์ครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับผม เจอกันอีกทีก็คงจะเป็น วันพุธพฤหัสอีกครับ วันนี้ก็ สวัสดีมีตังใช้ รักษาสุขภาพ You never walk alone กากแบบนี้เด็กผียังเสือกปากมา เทนฮากเข้ามาแทนที่โซชาวันนั้น ทีมที่ปากสุนัขเด็กผีที่ใครก็รู้จัก ฟอร์มอย่างกากเมื่อปาทิ้งไป ถูกเรือใบย่ำยีหัวใจ อย่างนี้ ก็ปากหมาสิ้นดีมาตั้งกี่ปีกี่วัน ไอโดเบอร์เจ็ดกลับมารอบสอง น้ำนองในตามัน เห็นผีโมกัน มึงนั้นมันบ้าเอง บ้าที่ไปล่อหง โดยที่มึงก็ควรจะรู้ว่าเด็กแมนยู มันไม่มีสมอง ปากหมากันอยู่อย่างนั้น ปากหมาเขารู้ทั่วกัน ว่าทำไมพี่นั้นนับวันยิ่งกากกว่าใครเขา ปากหมาเหมือนกันทั้งนั้น แต่เด็กพี่ทำได้แค่เพียงมอง แค่มอง มองเขาคว้าแชมป์กัน กากอย่างนี้แชมป์คงไม่มี อีกแล้ว ความหวังเพิดแผลวคงต้องมาลายจางหาย พี่คงหมดสิทธิ์จะเหมือนเดิม ต้องกลายเป็นม้าเงา เรื่องมันเศร้า ถูกเผาแล้วแมนยู บ้าที่ไปล้อหง โดยที่มึงนั้นควรจะรู้ว่าเด็กแมนยู มันไม่มีสมอง ปากมากันอยู่อย่างนั้นปากมาเขารู้ทั่วกันว่าทำไมพี่นั้นนับวันยิ่งกากกว่าใครเขา ปากมาเหมือนกันทางนั้นแต่เด็กพี่ทำได้แค่เพียงมองแค่มอง มองเขาคว้าแชมป์กัน กากอย่างนี้แชมป์คงไม่มีอีกแล้ว ความหวังเพิดแผ่วคงต้องมาลายจางหาย พี่คงหมดสิทธิ์จะเหมือนเดิม ต้องกลายเป็นหมาเหงาเรื่องมันเศร้า ถูกเผาอยู่ข้างเดียว พี่คงหมดสิทธิ์จะเหมือนเดิมเพราะกลายเป็นหมาเหงาเรื่องมันเศร้า ถูกเผาแล้วแมนยู